สุ่มเล่นๆไปประมาณสามสี่รอบ เฮ้ยดูดิ
ร้านรับฟาร์มเกม Shinobi Life สองซีสตูช็อปมีบริการฟาร์มเวลตัวละครฟาร์มเกมไทยฟาร์มสัตว์หางราคาย่อมเยาการันตีจากผมเอง ZeRoGhost นะครับลิงก์เพจหรือว่าใครอยากจะติดต่อเนี่ยใต้คลิปเลยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคือคือเมื่อกี้เนี้ยเมื่อกี้เนี้ยผมตื่นมาเว้ยตอนสิบโมงผมเข้าเกมผมสุ่มเล่นๆไปประมาณสามสี่รอบ เฮ้ยดูดิ คือผมไม่ได้คิดว่ามันจะได้ไงเข้าใจไหมคือผมมีประมาณสองร้อยสามสิบกว่า spin อะแล้วก็แบบผมผมซื้อกินไข่แบ็กมาแล้วก็สุ่มสี่รอบอะ คือที่ผมไม่ได้อัดคลิปคือ ผมจะเอาให้มันเป็นสองร้อย spin เป๊ะผมจะอัดคลิป ทุกคนน้ำตาจะไหลเฮียโคตรโชคดีอ่ะผมเคยจะแบบล่าสุดอะเห็นว่าไอ อิทาจิโอบิโตะอ่ะ มันมาตั้งนานแล้วผมเพิ่งสุ่มได้อ่ะ ประมาณแบบสี่ห้าวันที่แล้วอะแต่นี่โอ้โห ตาจะไหล ผมจะเก่งไคแบ็กเมื่อกี้เลย เมื่อกี้นี่เลยครับผมลืมซื้อไอตอนที่จบคลิปนั้นอะ คือผมน่าจะอัดคลิปเก็บไว้อ่ะผมไม่ได้อัดคลิปเก็บไว้อ่ะทุกคนผมเสียดายมากเลยอ่ะ ไม่คิดว่ามันจะได้อ่ะเข้าใจปะ เข้าใจคนตกใจปะ ผมจะฟาร์มให้เร็วที่สุดเพื่อจะมารีวิวชิซุย โอเคครับเดี๋ยวผมรีวิวในคลิปนี้เลยแล้วกัน เนาะเดี๋ยวผมขอเวลาไปฟาร์มสักครู่ โอเคนะครับก็ นะจากที่ผมสุ่มได้นะครับก็แน่นอนว่าผมกำลังนั่งฟาร์มอยู่แล้วมีน้องคนนึงนะครับทักมาบอกพี่ครับอ่าฟาร์มไม่ใช่ฟาร์มรีวิวเนตชิซุยไหมครับก็เลยผมก็เลยหยุดฟังผมและมารีวิวรหัสน้องเขาก่อนเลย นะขอบคุณน้องไนท์ด้วยนะครับผมขอบคุณตรงนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ โอเคเราเข้าเรื่องนะครับการรีวิวเนตชิซุยกันดีกว่า รหัสน้องเขามีอะไรบ้างโอ้โห spin สามร้อยกว่าเลยเหรอโคตรเยอะเลย อือฮึ โอเคน้องเขามีอะไรบ้าง น้องเขามีอะไรก็ช่างครับมันไม่สำคัญนะเพราะว่าคลิปนี้จะมารีวิวเนตชิซุยนั่นเอง นะครับ โอเค ปึ๊บชวิงชวิงชวิง น่าจะบวกเท่ากันนะทุกเนตเนตทุกอย่างน่าจะบวกเท่ากันนะ อ่าสองแปดสองเจ็ดสามศูนย์อ่ะลองอิทาจิดิ สองแปดสองเจ็ด สามศูนย์สองแปดสองเจ็ดสามศูนย์ เออเท่ากันหมดเลยนะครับทุกอันเนาะโอเค เดี๋ยวเราเริ่มจากการเป็นเล่นวงแหวนธรรมดาก่อนนะครับก็คือการคลิกขวาแล้วกดตัว C นะว่าจะทำอะไรนะโอเคเดี๋ยวเราเพื่อความสมจริง เดี๋ยวเราจะขอรับ quest เพื่อไปตีแบบให้เห็นภาพ อ้าวคุณเรามาเขายังไอ้นี่ไม่ได้เลย ไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวเราขี่นกไป โอเค เดี๋ยวเราปิดล่างกัน คลิกขวา C นะครับ เดี๋ยวเราดูกันเลย skill แรก คลิกขวา C ปุ๊บ กดผิด คลิกขวา C คือยังไงเอ่ย คืออะไรวะ รู้สึกว่ามันจะตีผมไม่เข้า นิดหนึ่งนะ ช่วงขณะแบบแป๊บหนึ่งอ่ะ มันจะตีผมไม่เข้านะ อืม น่าจะประมาณนั้น น่าจะเป็นคาถาภาพลวงตา โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู skill V กัน โอ้โห อือหือ นี่นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นภาพลวงตานะครับ อืม นะครับ ก็เหมือนที่เราดูในคลิปไปนั่นแหละเนาะ โอเคเดี๋ยวเราดู skill B กัน อันนี้น่าจะเหมือนกัน น่าจะเป็นแบบภาพลวงตาเหมือนกันหรือเปล่า ไม่แน่ใจ skill N skill N ที่ผมชอบมาก นี่เดินมาใกล้ๆกัน เดินมาหาตัวนี้ด้วย จะได้โดนสองตัวพร้อมกันมา มา มา ปุ๊บ นี่ จะเป็นแบบเป็นไฟออกมานะครับ ชิซุยที่มันตันเท่าไหร่ คลิกขวา C มันก็ตีผมเข้านะ มันคืออะไรวะคลิกขวา C อ่ะวิ เนี่ยครับ อันนี้คือมันจะเดินเข้าไปตีเองนะ เห็นไหม นะครับ คือแบบมันจะไม่รู้ว่าเราอ่ะตัวจริงคือตัวไหนอ่ะ ไอ้ skill B skill B เหมือนคล้ายๆกับ skill กันนะครับ คือเราใช้ปุ๊บมันจะตีเราไม่เข้า มันจะขึ้นสถานะป้องกันนะครับ skill N N มีไฟออกมา โอ้ย แรงนะเนี่ย ใช้คู่กับเทวีสุริยา โหดเลยอะ โอเค เดี๋ยวตอไม้อยู่ไหน ผมไม่ได้ตีตอไม้ที่นี่นานแล้ว เพราะว่าเวลมันตันแล้วอะ ผมก็เลยไม่ค่อยได้ฟาร์มอะ เพิ่งจะมาฟาร์มชิซุยเนี่ย ลืม skill V อ่า อันนี้เรารู้กันอยู่แล้ว skill B แล้วก็มันใช้ใช้พร้อมกันได้แล้วแบบมันจะแยกมันจะล่างมันเยอะมากเลยอ่ะ โอ้โห ดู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  ส่วนคลิกขวา C รู้สึกน่าจะเป็นภาพลวงตาชั่วขณะนะ แบบน่าจะแบบ ตีเราไม่เข้าชั่วขณะนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูซูซาโนโอะกัน ซูซาโนโอะของชิซุยนะ เป็นสีเขียวนะครับ ตามที่เราเคยดูไปเลยอ่ะ อ่า เดี๋ยวผมจะทำการ หันให้ทุกคนดู หันหน้า อ่า นี่นะครับ สีเขียว นะครับ อาจจะลองดูคลิกขวา C กัน อ่า โอเค คลิกขวา C ปึ๊บ อ่าคลิกขวา C นี่เหมือนเนตรวงแหวนธรรมดาเลยนะครับ เนตรวงแหวนธรรมดาก็คืออันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราดูซูซาโนะร่างเต็มกัน มันถามว่าเต็มไหมก็ไม่เต็มหรอกก็ครึ่งตัวครับ นี่ นี่เราเดี๋ยวเราดูหน้าเราดูหน้า นี่นะเหมือนในรูปเลยนะที่ผมได้รีวิวไป ไม่ใช่รีวิวสิ spoil ไปอ่ะเออนี่นะครับ โคตรเจ๋งอ่ะ ดาบแบบเป็นแหลมๆอ่ะ โคตรเท่โอเคเราลองดูคลิกขวา C กันปุ๊บ คลิกขวา C เหมือนกันทั้งสาม skill เลยเหรออ่ากดตัว V เราจะหายตัวแป๊บนึงนะครับ มันจะหาจริงเราไม่เจอ อืมถือว่าเจ๋ง ถือว่าเจ๋ง อันนี้จะเป็นป้องกัน อ่า โอเคนะ เคลียร์นะทุก skill แต่ผมข้องใจว่าทำไมถึงเป็นซูซาโนะแบบครึ่งตัวแล้วเนี่ย skill C คลิกขวา C มันถึงใช้ไม่ได้หรือว่ากด C ธรรมดาได้ไหม กดแบบยังไงได้บ้างวะพวก หรือว่ามันต้องอัพเพิ่มวะ มันตันเท่าไหร่ น่าจะตันหนึ่งพันเหมือนทีวีสุริยา อันนี้ผมขอลองเอา เอาสัตว์หางออก ลองกด Z เอ้ยไม่ใช่ลองกด เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สัตว์หาง ลองเอาดาบออก ดาบอ่ะลองเอาดาบออกแล้วกด Q ดู เฮ้ย เฮ้ย ยิงลำแสงเป็นจิ้ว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 เฮ้ย เฮ้ย เจ๋ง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  ผมนึกว่าจะไม่มี skill อะไรกดซะแล้ว มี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 อ่ะเดี๋ยวให้ดูใหม่ เป็นยิงลำแสงออกมานะครับ จิ้ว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 อุ้ยแรงอยู่ แรงอยู่ ลำแสงจิ้วจิ้วอ่ะ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร ก็คือแบบ คือในการ์ตูนอะชิซุยมันออกมาน้อยมากครับผม ผมก็เลยแบบ ไม่ค่อยรู้ว่ามัน skill ยังไงเป็นยังไงนะครับ อาจจะมีแบบเป็นตอนเสริมอะแต่ผมไม่ได้ดูอะจิ้ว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 ใช้ดาบแล้วก็จิ้ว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 อ่ะยูกิไอเขาได้แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ขออนุญาตลอง ลอง skill เลยนะที่แบบว่ากดได้นะครับ อ่านี่ปลดล็อกให้เลย นี่นะครับ ชาร์จ เอ็ม ดี จะหมดแล้ว ขออภัยน้องนายด้วยนะ ไปจัด skill ให้ใหม่ที โอเค มา skill C ค้างมา นี่นะครับ เป็นน้ำแข็งรอบตัว นะครับ ลองลองเตะต่อยสิ เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิม เพิ่มค่ามาทางขวา โอเค คลิกขวา C C เฉยๆ เอ้า เอ้า คลิกขวา C ไม่มีเหรอ เอาลองกด Q ดิ เอ้า ไม่มีเหรอ อันนี้แค่ buff เฉยๆเหรอ โอ้ อะไรวะ ไม่เจ๋งเลย ไม่เจ๋งเลย ไม่เจ๋ง มีอะไรที่มันกดได้อีกนะ ลาวา จำไม่ได้แล้วมันจะกดได้อีก อ่า อันนี้กดได้ ผมจำได้ว่าอันนี้กดได้ครับ แต่ไม่รู้ว่าตอนกดต้องเวลอะไรนะ อ่า ไม่ได้เวลสี่ร้อยนะอันนี้แค่สองแปดแปดโอเค หน้าหลักผมก็ยังไม่ถึงอยู่ดีอะนาลา อ่า นาลากดได้ มาลองเลย รีวิวทุกอย่างเลยครับ คลิปนี้ รีวิวทุกอย่างเลย มา เป็นเงาพัฒนาการรอบตัวนะครับ ที่ขวาซี ไม่มีแล้ว คิว ไม่มี คลิกขวา คิว คลิกขวา ซี ไม่มีเลยแค่แบบ แค่มีแบบให้มันเพิ่มสแต็กเฉยๆอ่ะ อันนี้ อันนี้กินยาไม่เกี่ยว เฉยๆอ่ะ มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ มีอะไรที่มันกดดีอีกวะผมลืมละ โอเคครับ ก็คลิปนี้คงประมาณนี้แหละเนาะ น่าจะไม่มีแล้วล่ะครับ มันมีอีกสองอันนะแต่ผมลืมไปแล้ว ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ กดได้ โอเค ก็สำหรับการรีวิวเนชิซุยก็คงประมาณนี้นะครับ ก็รีวิวทุกอย่างเลย ผมแอบเสียดายนะที่แบบเงาพัฒนาการแล้วก็ยูกิไออะมันกดที่ขวาซีไม่ได้อะมันน่าจะแบบมี skill เพิ่มมานะครับ อืม โอเคไม่เป็นไร ก็ครั้งนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe ผมด้วยละกันนะฮะ ก็ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม เย้ มาวะ มาวะ โคตรเท่
Stand by you, stand by you, stand by you, stand by you.